สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการเล่าตำนานพระพุทธรูปปางต่างๆ จากการสืบค้นข้อมูล คลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ สำหรับตำนานพระพุทธรูปปางแสดงยมกะปาฏิหาริย์ เป็นพระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถนั่งบนบัลลังก์ ห้อยพระบาททั้งสองวางบนดอกบัวที่รองรับ พระชานุหรือเข่า ยกตั้งแบบประทับบนพระเก้าอี้ พระหัตถ์ซ้ายวางบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระหรืออก จีบนิ้วพระหัตถ์เป็นกิริยาทรงแสดงธรรม สำหรับความเป็นมาตามตำนานของพระพุทธรูปปางแสดงยมกะปาฏิหาริย์ สมัยที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่วัดเวฬุวันมหาวิหาร ที่กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ มีเศรษฐีผู้หนึ่งได้รับปุ่มไม้แก่นจันทน์ที่มีค่ามากด้วยความบังเอิญ จึงมีความคิดที่อยากจะรู้จักกับพระอรหันต์ เพราะมีพวกลัทธิต่างๆ มากมาย ได้โอ้อวดกันว่าตนเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นเพื่อต้องการให้รู้ชัดว่าใครเป็นพระอรหันต์ จึงนำปุ่มไม้แก่นจันทน์นี้มากลึงเป็นบาตร แล้วนำไปแขวนไว้ที่ปลายไผ่ที่สูง 15 วา และประกาศให้ทั่วเมืองว่า ผู้ใดที่สามารถเหาะนำบาตรแก่นไม้จันทน์ลงมาได้ ผู้นั้นก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ เราและเหล่าครอบครัวจะยึดผู้นั้นเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต ต่อมาบรรดาเจ้าลัทธิและเดียรถีย์ที่ชื่อเสียงทั้งหกคน ได้แก่ ปูรณกัสสปะ มักขลิโคสาระ อชิตะเกสกัมพล สัญชัยเวลัฏฐบุตร ปกุธกัจจายะ และนิครนถ์นาฏบุตร จึงพากันแสดงตัวและมาขอบาตรแก่นไม้จันทน์กับเศรษฐี แต่ก็ไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์เหาะอะไรเลย เศรษฐีก็ไม่ยอมให้ และยื่นคำขาดว่าจะต้องเหาะนำบาตรแก่นไม้จันทน์ลงมาให้ได้จึงจะเอาไปได้ เดียรถีย์ทั้งหกต่างได้พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วก็ไม่เป็นผล แม้จะใช้อุบายต่างๆ เช่นทำเป็นแสร้งว่าตัวเองเหาะได้แต่ลูกศิษย์ห้ามไว้ โดยทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองเหาะไม่ได้ แต่เศรษฐีก็ไม่ยอมให้เช่นกัน เวลาผ่านไป7 วัน ยังไม่มีใครสามารถเหาะนำบาตรแก่นไม้จันทน์ลงมาได้ ทำให้ชาวเมืองต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าในโลกนี้ไม่มีพระอรหันต์ ในขณะเดียวกัน พระมหาโมคคัลลานะกับพระปิณโฑลภารทวาชะกำลังออกบิณฑบาตอยู่ได้ฟังชาวเมืองที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่มีพระอรหันต์ในโลก ทำให้พระมหาโมคคัลลานะคิดว่าชาวเมืองกำลังดูหมิ่นพระพุทธศาสนา จึงให้พระปิณโฑลภารทวาชะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ชาวเมืองได้รับรู้ว่าในโลกนี้มีพระอรหันต์จริง พระปิณโฑลภารทวาชะรับคำของพระโมคคัลลานะแล้วเข้าจตุตถฌานสมาบัติ อันเป็นฐานแห่งอภิญญา กระทำอิทธิฤทธิ์เหาะขึ้นไปบนอากาศ พร้อมทั้งแผ่นศิลาที่ยืนอยู่นั้นเหาะเวียนรอบกรุงราชคฤห์ แล้วเหาะลอยเลื่อนมาอยู่ยังที่แขวนบาตรแก่นไม้จันทน์ เพื่อนำบาตรลง และเหาะตรงหลังคาเรือนของเศรษฐี ท่านเศรษฐีเห็นดังนั้นแล้วก็ดีใจก็ได้เห็นพระอรหันต์ที่แท้จริง และตกใจกลัวว่าก้อนหินจะร่วงลงมาทับบ้านของตน จึงกราบหมอบลงจนอกติดพื้นดิน แล้วกล่าวนิมนต์ให้ลงมา พระเถระจึงสลัดก้อนหินไปประดิษฐานในที่เดิม แล้วเหาะลงมาจากอากาศ เมื่อพระเถระลงมาแล้ว ท่านเศรษฐีจึงนิมนต์ให้นั่ง ณ อาสนะที่จัดถวาย ให้คนนำบาตรแก่นไม้จันทน์ที่ลงมาจากที่แขวน ไว้บรรจุอาหารอันประณีตจนเต็มแล้วถวาย พระเถระรับแล้วก็กลับสู่พระวิหาร ส่วนชาวเมืองเมื่อได้เห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระปิณโฑลภารทวาชะ จึงพากันชุมนุมติดตามพระเถระที่วิหารเพื่อหวังได้แสดงอิทธิฤทธิ์อีก จึงเกิดเสียงอื้ออึงจนไปถึงพระกรรณของพระพุทธองค์ พระองค์ทรงตรัสถามกับพระอานนท์ผู้เป็นพระพุทธอุปัฏฐากว่าเสียงอะไร เมื่อทรงทราบเรื่องราวแล้ว จึงทรงตรัสเรียกประชุมสงฆ์และเรียกพระปิณโฑลภารทวาชะมาเข้าเฝ้า ทรงไต่สวนกับพระเถระ พระเถระก็ยอมรับทุกประการ พระพุทธองค์ทรงติเตียนพระปิณโฑลภารทวาชะ และบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ หากภิกษุฝ่าฝืน ต้องอาบัติทุกกฎ นอกจากนั้นทรงตรัสให้นำบาตรแก่นไม้จันทน์ไปทุบให้เป็นผง แล้วทำยาหยอดตา และบัญญัติสิกขาบทห้ามใช้บาตรไม้ หากภิกษุใช้ต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อเหล่าพวกเดียรถีย์ทราบว่าพระพุทธองค์ทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามภิกษุแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ก็เข้าใจว่าเมื่อพระพุทธองค์บัญญัติสิกขาบทแล้ว พระพุทธองค์ก็จะไม่สามารถแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้ จึงดีใจ เพราะเป็นโอกาสที่จะได้เล่นงานเอาชนะกับพระพุทธองค์ จึงให้สาวกของตนออกประกาศว่า เราจะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แข่งกับพระสมณโคดม ให้ชาวเมืองได้รับรู้และท้าทายกับพระพุทธองค์ โดยหวังไว้ในใจว่า หากพระพุทธองค์ไม่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แล้ว ก็แสดงว่าไม่มีอิทธิฤทธิ์ ก็จะทำให้ชาวเมืองเกิดหมดความศรัทธา และเลิกนับถือพระพุทธศาสนา และหันมานับถือตนอย่างแน่แท้ เมื่อกล่าวประกาศออกไป ทำให้ชาวเมืองต่างวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่ พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงทราบเรื่องเกิดร้อนพระทัย จึงเข้าเฝ้ากับพระพุทธองค์ที่วิหาร ทูลถามว่า ถ้าพวกเดียรถีย์แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แล้ว พระพุทธองค์จะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้หรือไม่ เมื่อทรงบัญญัติสิกขาบท พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสตอบว่าได้ และนำความเปรียบเทียบกับเจ้าของสวนผลไม้ ที่ห้ามไม่ให้คนอื่นเด็ดไปกิน แต่ไม่ได้ห้ามเจ้าของสวนผลไม้ จึงสามารถเด็ดกินได้ ให้พระเจ้าพิมพิสารทราบ ครั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์เป็นเวลาพอสมควรแก่อัธยาศัยแล้ว ก็เสด็จดำเนินไปยังกรุงสาวัตถี แคว้นโกศล พวกเดียรถีย์พากันกลั่นแกล้งโจษจันว่า พระสมณโคดมหนีไปแล้ว เราจะไม่ลดละจะติดตามไปแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ด้วย ครั้นย่างเข้าเดือนแปด ใกล้เวลาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ พวกเดียรถีย์ได้จัดสร้างมณฑปใหญ่ ประดิษฐ์ด้วยไม้ตะเคียนงามวิจิตร ประกาศให้มหาชนทราบว่า ตนจะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่นี่ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ รับสั่งว่า จะทำมณฑปถวายเพื่อให้ทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ พระพุทธองค์ไม่ทรงรับ ตรัสว่า ตถาคตจะไม่ใช้มณฑปแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แต่จะใช้ต้นมะม่วงเป็นที่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เมื่อพวกเดียรถีย์ทราบว่าพระพุทธองค์จะทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่ต้นมะม่วง จึงจ่ายทรัพย์จ้างให้คนไปทำลายต้นมะม่วงทั้งในและนอกเมืองให้หมด เพื่อมิให้โอกาสแก่พระพุทธเจ้าแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เช้าวันต่อมา พระพุทธองค์พร้อมด้วยพระสาวก เสด็จเข้าไปภายในกรุงสาวัตถี เพื่อบิณฑบาต ประจวบกับราชบุรุษผู้รักษาสวนหลวงคนหนึ่ง ชื่อนายคันธะ ได้เห็นมะม่วงกำลังสุกงอม จึงจัดใส่ภาชนะนำไปถวายแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล พอดีเห็นพระพุทธองค์เสด็จมาแต่ไกล ก็บังเกิดความเลื่อมใส ก็ดำริว่า มะม่วงผลนี้หากเราจะเอาไปถวายพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็คงจะได้รับพระราชทานรางวัลเป็นเงินกหาปณะ แต่ถ้าเราจะน้อมถวายพระพุทธองค์แล้ว จะเป็นมหากุศล อำนวยอานิสงส์ผลให้ประโยชน์สุขแก่เราสิ้นกาลนาน เมื่อนายคันธะดำริเช่นนั้นแล้ว ก็น้อมนำมะม่วงสุกผลนั้นเข้าไปถวาย เมื่อพระพุทธองค์ทรงรับแล้วก็มีพระประสงค์จะประทับณที่ตรงนั้น พระอานนท์ก็จัดอาสนะถวาย ทรงรับสั่งให้พระอานนท์นำมะม่วงไปคั้นเป็นน้ำปานะ เมื่อพระพุทธเจ้าเสวยน้ำปานะเสร็จ ก็รับสั่งให้นายคันธะนำเม็ดมะม่วงไปปลูก เมื่อทรงล้างพระหัตถ์ลงบนปากหลุม เม็ดมะม่วงก็เจริญเติบโต ออกผลเต็มต้นเป็นอัศจรรย์ ต้นมะม่วงนั้นมีชื่อว่า คันธามพฤกษ์ ตามชื่อ ของนายคันธะ เมื่อทรงได้ต้นมะม่วงแล้ว ก็ตั้งพระทัยจะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ตอนบ่ายวันพระพุทธองค์ เสด็จออกจาก พระคันธกุฎี ประทับยืนอยู่ที่มุข ท่ามกลางพุทธบริษัทซึ่งมาชุมนุมกันเนืองแน่น โดยใคร่จะชมพระพุทธปาฏิหาริย์ พระพุทธองค์ทรงเนรมิต จงกรมแก้วในอากาศ เหนือต้นมะม่วง แล้วเสด็จขึ้นสู่ที่จงกรมนั้น ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ หรือการทำปาฏิหาริย์ให้บังเกิดเป็นคู่ๆ โดยวิธีต่างๆ คือ มีท่อน้ำและท่อไฟพุ่งมา จากส่วนต่างๆของพระวรกาย สลับกันไป ท่อไฟที่พุ่งออกมานั้น มีฉัพพรรณรังสี คือมีหกสีสลับกัน เมื่อกระทบกับสายน้ำ มีแสงสะท้อน สวยงามมาก ทรงเนรมิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขึ้นมาอีกพระองค์หนึ่ง ทรงให้พุทธเนรมิตแสดงพระอาการสลับกันกับพระพุทธองค์ ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามตำนานพระพุทธรูปปางอื่นๆในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ